ทุกท่านครับขออนุญาตเริ่ม อีก subject หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางวัฒนธรรมนะครับ ก็เราได้ คุณภารวีวงศ์จิรชัยนะครับหรือพี่อัลเบิร์ตซึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีแล้วนะครับจริงๆผมกับพี่เบิร์ตเคยทำงานกันที่ TCDC พี่เบิร์ตเป็น Deputy เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการอยู่ที่ TCDC แล้วก็เป็น Chief Curator นะครับในระหว่างนั้น ก็มีงานทางด้านวัฒนธรรมคืองาน Exhibition ของ TCDC ที่พี่เบิร์ตดูแลอยู่เนี่ยกว่า 22 Exhibition นะครับและปัจจุบันคุณเบิร์ตเป็นผู้อำนวยการของมิวเซียมสยามนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยทำงานที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ทางวัฒนธรรมมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้ co-producer เรื่องของ ทุกท่านต้องรู้จักกันดีการ์ตูนเรื่องแก้วจอมแก่นนะครับที่สำคัญคือ พี่เบิร์ตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้อำนวยการหลักฝ่ายหลักสูตรเรื่องของ culture management อยู่ที่ธรรมศาสตร์ด้วยนะครับนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ผมเชิญพี่เบิร์ตมาเป็น วิทยากรในวันนี้นะครับส่วนประเด็นทางวัฒนธรรมที่คุณเบิร์ตจะ เอามาแชร์กับทุกท่านเป็นยังไงนี้ผมอยากให้พี่เบิร์ตได้เริ่มต้น แชร์กับทุกท่านในตอนนี้เลยครับขอบคุณครับ
ครับไม่ใช้ได้ไหมเอ่ย ปีศาจศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเรียกว่าอย่างนั้นนะ Sacred Monster ที่จริงมันเป็นศัพท์ฝรั่งเศสไม่ใช่ไหม Monstre Sacré นะครับ ก็ ผมจะต่อจากที่อาจารย์กฤติกาได้เริ่มปูทางให้นะครับแล้วก็ผมได้โอกาสเห็นPowerPoint ของอาจารย์ไว้ล่วงหน้าผมเลยคิดว่า session ของผมยิ่งใกล้เที่ยงด้วยเนี่ยก็เอาอะไรง่ายๆนะครับเป็นประสบการณ์การทำงานของผมนิทรรศการที่จัดมาหรืออย่างอื่นที่เคยทำมา มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นรูปซะส่วนใหญ่นะครับเป็นการจุดประกายความคิดมากกว่าที่จะมีทฤษฎีอะไรลึกซึ้งมากนะครับ ผมอยากพูดถึงเรื่องทุนทางวัฒนธรรมว่ามันคืออะไรเพราะผมรู้สึกว่า ในเมืองไทยเราอาจจะติดอยู่ในกับดักอันหนึ่งคือเราตีความทุนทางวัฒนธรรมค่อนข้างแคบ เราก็เลยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกับ Creative Economy ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นใน2เหตุการณ์ที่กำลังจะดูอยู่นี้ข้างหน้านี้นะครับวิดีโอข้างหน้านี้เนี่ย ทุนทางวัฒนธรรมที่ใช้คืออะไร มีเสียงไหมครับ
กินข้าวเด้อ
ครับ คนเดียวกันนะครับ คือที่จริงแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นทุนทางวัฒนธรรมคืออะไรตรงนี้นะฮะนี่เป็น หนังสั้นๆจากนิทรรศการอันแรกที่ทำให้ TCDC ชื่ออีสาน Retrospective นะเราก็พยายามจะดูว่าถ้าเราจะตีความเนี่ยทุนทางวัฒนธรรมเราต้องตีความลึกซึ้งกว่าแค่สิ่งที่เป็นผิวเผินที่เห็นได้นะแล้วก็เชฟส่วนใหญ่นะฮะในร้านอาหารญี่ปุ่นในกรุงเทพก็เป็นชาวอีสานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าทุนทางวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเขามาใช้ต่อได้อย่างดีเลย เพราะฉะนั้นการตีความของผมนะครับก็คือทุนทางวัฒนธรรมเป็น มูลค่าสร้างสรรค์ creative value ที่เราตีความจากวิธีที่ คนใช้ชีวิตนะครับ ทำงานเล่น คิดจินตนาการและศรัทธา นะครับเพราะว่าทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยถ้ามีการตีความที่ถูกต้องหรือที่ดีที่น่าสนใจก็จะสร้าง creative value นะครับ Live work play think imagine believe หมายความว่าอะไร live คือเรื่อง social code behavior ต่างๆนะครับ needs social needs ด้วยความต้องการทางสังคมชุมชน work คือ skill และ process อย่างตะกี้นี้ที่ดูนั้นเป็นเรื่อง skill กับ process เป็นทุนแบบหนึ่ง play ความสุขความสวยงาม นะครับความสบายใจความเพลิดเพลิน นะมาจากไหน thought and cognitive patterns วิธีคิด นะครับ วิธีจินตนาการความฝันสิ่งที่อยากได้ สิ่งที่อาจจะขาดแคลนในวัฒนธรรมนั้นและอยากได้ แล้วก็ belief ศรัทธา เรื่องศรัทธา เรื่อง self actualization ซึ่งตะกี้นี้อาจารย์กฤติกาก็พูดถึงในแง่ Maslow นะฮะหรือว่าคุณโสนุวันก่อนพูดถึงในแง่ ว่าการสร้าง status ใช่ไหมฮะมันเป็นยังไง นะครับและ mythology ตำนานต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดู นะฮะแต่คร่าวๆอันนี้ผมก็ เห็นอาจารย์กฤติกาเอาโครงสร้างทางทฤษฎีมาเยอะ ผมก็เลยเอาแบบง่ายๆนะครับ คือประเด็นของผมคือว่า เราต้องตีความทุนทางวัฒนธรรมในวิธีที่ค่อนข้างกว้างและครบถ้วนนะครับ อันนี้เป็นใครทราบไหมครับ ครับ คือมาร์คซักเกอร์เบิร์ก นะครับนี่คือวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับ เราต้องยอมรับว่า American Urban Alienation คือมันทำให้คนมัน ครอบครัว ก็เล็กลงนะฮะ โครงสร้างทางครอบครัวต่างๆ เปลี่ยนไปสังคมเมืองมันมีอิทธิพลทำให้คนว้าเหวเหงา Facebook ก็เกิดขึ้นจากเด็กคนหนึ่งซึ่งเข้าใจถึงวัฒนธรรม หรือวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไปตรงนั้น และเป็น social needs แบบใหม่ จริงๆ เสร็จแล้วมันก็มาสร้าง social codes ใหม่ๆ ของมันด้วย นะครับ social codes ขึ้นมาใหม่ ผมจะไปค่อนข้างเร็วนะครับเพราะมีเวลาน้อยนะครับ อันนี้เป็น architect คนหนึ่งที่ผมรู้จักชื่อแกรี่ชางนะครับ บ้านเขาจะอยู่ในตึกประมาณนี้ นะครับฮ่องกงเป็นที่ที่มีพื้นที่เล็กบวกกับ วัฒนธรรมจีนที่ค่อนข้างชอบจะอยู่กันเป็นทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกันหมด ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะฮะบางทีทั้งครอบครัว ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนี่จะอยู่กันแค่นี้นะฮะ แกรี่แชงบอกว่า standard apartment size ในฮ่องกงคือ 32 ตารางเมตรนะเล็กมาก นะฮะเขาก็เลยออกแบบ ห้องซึ่งมันสามารถขยับได้ทุกอย่าง เตียงพับได้เปิดลงมาพับขึ้นไปแล้วตรงนี้เลื่อนตู้ก็จะเป็นครัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูต่อนะฮะมันเป็น ดีไซน์ที่ได้รางวัลนะครับ แค่ 32 ตารางเมตรเนี่ย เขาใช้ แรงกดดันทางวัฒนธรรมก็ว่าได้ของเขามาทำให้กลายเป็นจุดบวกเห็นไหมฮะ นี่เลื่อนปิดไปก็เป็นตู้หนังสือ แต่เปิดออกมาก็จะเป็น ที่อาบน้ำนะฮะทางครัวถัดไปก็เหมือนกันนะฮะตรงนี้เป็นเตียงพับลงมาปิดขึ้นมา มันก็จะมี อีกอันหนึ่งซึ่งเป็น ที่ดูทีวี เลื่อนมาทางนี้ก็จะเป็นจอทีวี ตอนอยู่บนเตียงดูได้ ดึงมาทางนี้ก็จะเป็นครัวนะครับ นี่คือแกรี่แชง ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาได้ใช้ทุนทางวัฒนธรรมของเขาเนี่ยนะฮะ มาเป็นงานสร้างสรรค์ นะครับ และทั้ง talk ของผมวันนี้ผมก็จะเอาตัวอย่างต่างๆ มาให้ดูบางอย่างก็ นึกไม่ถึงบางอย่างก็ท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวถอยหลังนิดนึงที่จริง โอเค มุมนี้เนี่ยเป็นห้องอาบน้ำนะฮะเขาบอกว่าพอเพื่อนๆมาเขาจัดปาร์ตี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่ไปคุยโทรศัพท์ Thailand Script Project เป็นโปรเจกต์ที่ ทำกับ OKD นะฮะอาจารย์อภินันท์คงจำได้เป็นรอบที่2ที่ผมทำที่มิวเซียมสยาม เป็น Script Project ที่คุณหนุ่ยนนทรีนิมิบุตรนะครับและคุณเป็นเอกเนี่ยทำในเวลาว่างเขาทำปีเว้นปีพอว่างจากการ กำกับหนังเขาก็อยากคืนอะไรให้นะฮะ แล้วเขาก็พยายามกวาดดูซิว่าสคริปต์ดีๆจาก